ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ คลิปนี้มีวัดขวางให้คุณเช่านะครับ ก็ขออนุญาตเอาของใหม่วัดขวางนะพอดีไปรับเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่พระวัดขวาง ถ้าท่านใดมีก็อยากจะมาแบ่งผมก็แบ่งปันได้นะครับ นี่แต่คลิปนี้ผมมาแบ่งปันก่อนละกัน เป็นแป๊ะยิ้มนะครับ กุวัดขวางนี่ โอ้โห อันนี้รับประกันแท้นะครับ นี่ผิว กุชัดเจนนะครับ องค์ไหน ชื่นชอบนะครับ สามารถทักได้โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ องค์นี้มีโค้ดนะครับ นี่ ต่อโค้ดนอนะครับ นี่ชัดเจนโค้ดนอ รับประกันแท้อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่สายตรงกรุวัดขวางนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ผมแค่ชื่นชอบเฉยๆนะครับ ต่อมาองค์ที่2เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าองค์นี้จะไม่มีต่อโค้ดนะครับ นี่ผิวก็จะแตกต่างกันนะ อย่าง FC ก็จะรู้ดีนะครับว่าวัดขวางเขาเป็นยังไงนะครับ นี่แป๊ะยิ้มนะครับ พิมพ์เดียวกันเลย เป๊ะเลย หล่อล้ำบึกอีกหนึ่งองค์ นี่นะครับ พระแท้ส่องพระแท้แลง่ายนะครับ ส่องสบายตาเลย องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเคยตอกหรือเปล่านะ เนี่ย น่าจะไม่เคยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้มีของจากงานได้มาหลายองค์เลยนะครับโอ้โหเดินตลาดพระมาเมื่อเช้าของเด็ดเพียบนะครับต้องขออภัยองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ฐานบ่อทองคำ รับประกันแท้นะครับ องค์นี้ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าช่องอื่นนะครับ แต่ว่าก็ สวยแน่นอนนะครับ ลืมบอกไปว่านี่องค์นี้มีโค้ดนะครับ เอาเปิดเบาๆนะแบ่งปันแบบสำหรับพี่น้องชาวต่างจังหวัดเนี่ยผมเปิดองค์ละ 3,500 รับประกันแท้ให้ด้วย ไม่มีช่องไหนทำแน่นอน 3,500 3,500 3,500 รับประกันแท้ให้นะครับ ขายที่อื่นน่ะ FC อาจจะได้ถูกกว่านี้แต่ FC ก็ไม่ชัวร์นะครับ ผมบอกแค่นี้แหละแต่กับผมซื้อขายสบายใจ พิมพ์นี้ก็ พี่ FC นะครับ แบ่งปันพระเครื่องมาให้นะครับโอ้โหเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นี้บล็อกนี้นี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าบล็อกอะไรแต่ว่า หน้าท่านแบบหน้าท่านที่นิยมเห็นในตาหนังสือเลยนะองค์เนี้ย เก่ามากนะครับ เอาเปิด แบบแบ่งปันนะเปิด 4,000 นะครับ ตั้งใจมาเปิด 4,500 แต่เปิด 4,000 ก่อนนะครับ ถ้าช้าอาจราคาอาจจะเพิ่มนะครับองค์นี้ สวยเด็ดนะครับ เปิด 4,000 บาทไม่แพงเลยราคานี้ ท่านใดชอบนะครับ ทักมาได้โทรมาได้ ต่อมาพิมพ์ขี้ตานะครับ โอ้โห นี่ สวยเด็ดนะครับ บอกเลยว่า พิมพ์ดีมากนะครับ เป็น5ชาย ผมนี่เดินหาเพื่ออยากจะได้พิมพ์นี้เพราะว่าในใจอยู่ๆมันนึกขึ้นได้ว่าอยากจะได้พิมพ์นี้พอดีนะครับโอ้มีเส้นสังวาลครบ ผมเชื่อว่าองค์นี้ FC หลายๆท่านน่าจะชอบนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ โอ้โห ผมได้มาแรงด้วยนะครับองค์นี้ได้มาแรงเท่าไหร่ก็เปิดเท่าเดิมเอาเปิด 3,500 บาทนะครับท่านใดชอบนะครับทักมาได้สอบถามได้ทุกองค์นะครับก็ 0811237716 นะครับเบอร์นี้โทรมานะครับ องค์นี้ ไม่ใช่เนื้อ ทองแดงไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับ เก่าทั่วไป แต่องค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับพี่ PFC นะฮะ เป็นเนื้อดิน อีกแล้วนะครับเนื้อดินอีกแล้ว ท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับสามารถทักมาได้ เป็นพิมพ์ขี้ตา4ชายแล้วกันนะหรือ5ชายเอา5ชายแล้วกันนะครับชายเยอะ FC ชอบ เป็นพระเนื้อดินองค์นี้ไม่มีกิ่งนะครับแต่ว่าเป็นดินโบราณเลยนะครับนี่เก่าแน่นอน ความเก่านี่ใช้ได้ ต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ผมไม่รู้ไม่ผมจะเรียกว่าไงดีเอานิทานให้ FC ฟังหน่อยแล้วกัน องค์นี้ ผมให้ผมคาดเดานะน่าจะวางไว้บนหิ้งไม่ก็บน อะไรก็ได้ที่มันสูงๆเนี่ยเป็นไม้อัดเนี่ย งัดมาเลยเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าใครงัดมาน่าจะงัดมาเลยดูจากสภาพแล้วนะครับ สวยคมนะครับนี่โอ้โห FC ดูชายดิ โคตรคม นะครับ มีความแตกแต่ว่าคม องค์นี้ใครชอบ เปิดแพงหน่อยแล้วกันนะครับเปิด 4,000 นี่ FC ดูเอานะเนี่ย ก้นเดือดๆนะครับเห็น เนี่ยอันนี้กาวเขาติดไว้นะครับ คงจะ ติดหิ้วไว้บูชาแล้วคงจะเดือดร้อนคงจะเอามาปล่อยแหละนะครับ องค์สุดท้าย ไม่รู้ว่าเป็นของแปลกหรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ขี้ตาธรรมดา ตอนแรกผมกะดีใจเลยเจอพิมพ์นี้จะได้เจอแบบอุดดินไหม นี่ FC ดูพลิกมา เขาเรียกว่าก้นกลวยนะครับนี่เป็นก้นกลวยผมก็ไม่รู้นะว่าในการหล่อในการทำของเขานี่จะออกเป็นรุ่นไหนวาระไหนนะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี่ก้นกลวยองค์นี้เป็น5ชายนะครับ พิมพ์5ชาย ก็วันนี้มาไวไปไวนะครับ ก็มีถูกใจองค์ไหนนะครับทักมาสอบถามต่อรองได้องค์นี้เอาเปิดของแปลกนะเปิด 3,000 นี่อุ้ยพอเป็น ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านใดเข้ามาติดตามรับชมใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ครับผมสวัสดีครับ